สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ เอา collabo นะครับที่ถือว่านะครับค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ แต่ไม่เก่ามากนะครับ ก็จะเป็นนะครับ collabo นะครับศึกคนชนเทพนะครับ ก็จะเป็นนะครับแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ ก็จะเป็นนะครับร่างนะครับ Hyper Max นะครับ ไม่ได้ทำเป็น เก้า ดาวนะครับ ก็ พอดีตัวนะครับ ไม่ผ่านงานเยอะเลยนะครับ คือขึ้น เก้า ดาวแล้วไม่คุ้มนะครับ ทรัพยากรไม่พอนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำให้นะครับ ก็เลยนะครับรีวิวนะครับเป็นแจ็คริปเปอร์นะครับ แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเป็นสายว่องไวนะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ damage ก็ถือว่าได้นะครับ ความสามารถก็ดีนะครับ มาตอนแรกนะครับคือไม่เก่งนะครับ แล้วก็ได้รับ buff อะไรมานิดหน่อยนะครับ เลยทำให้เล่นดีนะครับ ความสามารถของแจ็คนะครับ ก็จะเป็นนะครับการยกเลิกอมตะนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ห้าวินะครับทำ damage นะครับ สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีลงบนพื้นที่นะครับ เป็น damage ต่อเนื่องนะครับ โดนโดนไปด้วยนะครับ มี damage ต่อเนื่องด้วย damage จาก skill ทีนึงแล้วก็ damage ต่อเนื่องด้วยนะครับ คือ ถ้าไม่โดนนะครับ ล้างนะครับสถานะก็จะโดน damage ต่อเนื่องไปด้วยนะครับ ขัดขวางการฟื้นฟูด้วยนะครับ คือถ้า skill ต่างๆมันดีนะครับ เกียร์ต่างๆนะครับ ถ้ามีของดีนะครับ แบบเกียร์ดาบราชานะครับ จะเพิ่ม damage ให้นะครับ อีกประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือประมาณ สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหนักนะครับ แต่ว่านะครับมี มีได้ประมาณนี้ก็ถือว่าพอได้นะครับ ความสามารถอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นนะครับเพิ่มนะครับหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีต้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ skill ดีนะครับ แต่ว่านะครับเงื่อนไข เอ ไอ Mechanic นะครับ มันบางอย่างนะครับทำให้ตัวนะครับไม่ติด meta นะครับ คือไม่ติดเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นความสามารถในการลอบสังหารนะครับ แต่ว่าความสามารถนี้นะครับคือใช้งานได้นะครับ จัดการตัวบินได้นะครับ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวกันบินไปแล้วตัวนี้นะครับ ถ้าตัวบินไม่เยอะนะครับ พอจัดการได้นะมันจะสุ่มนะครับ random ไปนะครับ อันนี้นะครับจะมีผลนะครับ แสดงผล พี วี พี Guild War นะครับ แต่ว่าถ้าแบบปกตินะครับ มันจะไม่ค่อยออกผลให้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวบางทีก็อาจจะเล่นให้ดูนะครับ ถ้าเก้าดาวนะครับ ก็ลาดแท็กก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ว่าได้อยู่ประมาณนี้นะครับ มารีวิวกันดูนะครับ สำหรับใครนะครับที่ ทำเป็นเก้าดาวแล้วนะครับ หรือว่านะครับใน ไอ ดี มีเก้าดาวนะครับ อยากจะรู้นะครับว่า ใส่เกียร์ดีๆแล้วเล่นเป็นไงบ้างนะครับ ถ้ามีนะครับก็รีวิวให้ฟังหน่อยนะครับว่า ใช้งานดีไหมนะครับ อันนี้ผมก็ ยังไม่ใช่ขั้นเก้าดาวนะครับ พอดีทรัพยากรไม่พอนะครับ ก็เลยนะครับ ทำประมาณนี้นะครับ มารีวิวนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่ถือว่านะครับดีนะครับ แต่ มันมันไม่เก่งที่สุดพอที่จะเป็นระดับ meta นะครับ ดูนะครับ buff หน้าป้อมนะครับ buff หลบ buff ต้านนะครับ นี่ครับ โจมตีปกตินะครับ ต้องขยับออกนิดหน่อยนะครับ เหมือน skill นะครับที่เป็น skill damage จะไม่ออกตัวนะครับ ใช้ได้แค่ skill นะครับที่เป็นนี่นะครับ เป็นโจมตีมานะครับนี่ครับโดน damage นะครับ โดนมีดบนหัวนะครับ โดนมีดไปก็จะโดน damage เบาๆนะครับ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป็น damage ต่อเนื่องนะครับนี่ครับ โจมตีนะครับคือทะลุอมตะนะครับล้างอมตะไปได้ห้าวิด้วยนะครับคือ ดีมากๆนะครับนี่ skill นะครับ ใช้งานดีนะครับที่ปล่อยตัวนะครับช้าๆนะครับมันมันจะ เป็นตัวนะครับที่เอาไว้วิ่งนะครับผมเอาไว้ในทีมวิ่งนะครับก็เลยใส่เกียร์ประมาณนี้มานะครับนี่นะครับ damage ก็ดีนะครับดีไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า damage นะครับมันใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาวิ่งมานะครับ คือนะครับตัวนะครับ buff หน้าป้อม skill ทะลุอมตะนะครับ เข้าเป้าทุกอย่างนะครับแต่ว่านะครับมัน มันแค่อีกนิดเดียวนะครับก็จะเป็น combo ที่ถือว่าดีแล้วนะครับนี่ครับ โจมตีนะครับได้ไกลนะครับ ไม่ใช่แค่โจมตีประชิดนะครับ นี่นะครับ ขอบเขตในการโจมตีก็ถือว่านะครับค่อนข้างลึกนะครับ นี่นะครับ ทำงานได้ดีนะครับมีหลบมีต้านนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับคือการทำงานก็ดีนะครับแต่ ถ้าเป็น meta ตำนานนะครับไม่มีทางติดนะครับแต่ให้ใช้งานนะครับคือใช้งานได้นะครับ อาจจะเอานะครับ พี วี พี นะครับอาจจะระดับอาจจะไม่สูงมากนะครับเพราะว่าสูงๆเขาก็ ใช้นะครับเป็นแสงมืดแล้วก็ตัว meta หยุดเวลานะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ meta หยุดเวลานะครับแต่เป็น meta สายนะครับที่เขาเรียกว่านะครับเป็นสายลอบสังหารนะครับมียังมีไม่กี่ตัวนะครับที่มีความสามารถตรงนี้แล้วเก่งๆนะครับ ม็อบหนึ่งตัวนะครับที่มีความสามารถตรงนี้นะครับแต่ว่านะครับ ใน ไอ ดี นี้นะครับไม่มีม็อบนะครับ อยู่คนละ ไอ ดี นะครับ เอาไปเล่นนะครับเดี๋ยว จะไม่ใช่ พี วี พี นะครับจะลองลองปะทะกับเพื่อนดูนะครับ แต่ว่านะครับเพื่อนเพื่อนบางทีก็ เพื่อนแข็งไปหน่อย ใครบ้างนะครับ ไอ ดี อ่อนๆ หน้าตีนะครับ เอาประมาณนะครับไม่เกินหกสิบก็น่าจะมีอ่อนบ้างนะครับ ถ้า ไอ ดี ไม่แข็งก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตัวโซน เยอะหน่อยนะครับแรนดอมไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูความสามารถนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวชนเยอะๆนะครับ ป่วนป่วนไปด้วยนะครับ บางทีนะครับก็อาจ เจออะไรแข็งๆนะครับบางทีก็มันไม่ได้ส่องดูนะครับว่าเขาไซส์อะไรนะครับ แต่ก็ลองตรงนี้เลยนะครับมานะครับ ทดสอบกันไปเลยนะครับว่า ใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับนี่ครับมีรอบสังหารนะครับเป็นเหมือน วิญญาณหรือว่าเป็นตัวยมทูตลอยไปนะครับ จะสุ่มนะครับรอบสังหารศัตรูนะครับ อาจจะปล่อยไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าโดนหยุดเวลาด้วยนะครับ นี่ก็ ไม่ได้ใส่ตัว damage มานะครับอาจจะลำบากหน่อยนะครับ ก็มีนะครับมีพอมีปล่อยได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่สุดเท่าไหร่นะครับ คือมันมันไม่ได้เยอะนะครับ นี่นะครับแต่ buff buff ดีนะครับหลบต้านด้วยนะครับคือหลบหกสิบต้านหกสิบมันดีนะครับ แต่ก็ จะนะครับมีปัญหานะครับเรื่องการทำ damage นะครับอาจจะไม่สุดนะครับ แต่ก็ damage พอได้นะครับ damage พอได้ ถ้าเทียบนะครับรีวายนะครับ damage ก็ไม่ได้ดีนะครับแต่รีวายมีข้อดีคือ skill buff ดีแล้วก็มีหยุดเวลานะครับ นี่นะครับ เสียตรงนี้นะครับคือ มันไม่มีนะครับความสามารถนะครับที่เป็นความสามารถแบบดีๆนะครับ ที่เป็นความสามารถในการ combo นะครับ แต่ว่านะครับตัวการทำงานต่างๆนะครับ คือมันดีนะครับ มีทะลุอมตะได้นะครับทำ damage ได้ damage ต่อเนื่องมีนะครับ แล้วก็ขัดขวางฟื้นฟูได้ความสามารถนะครับ มี buff หลบหกสิบต้านหกสิบนะครับ คือมันดีแล้วนะครับ แต่มันความสามารถตรงนี้นะครับ แค่ลอบสังหารนะครับ ถ้าเป็นหยุดเวลานะครับ คือจะดีกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่านะครับ ตัว collabo นะครับ มันมาแล้วแล้วมันไปแล้วนะครับ ก็คือนะครับ มันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ อันนี้ก็ทำงานได้ประมาณนี้นะครับ คู่นะครับ คู่นะครับเป็นเทพนะครับ อีกหนึ่งตัวก็ถือว่านะครับเป็นตัวอีกหนึ่งตัวก็อ่าเกรดดีนะครับ แต่ไม่เก่งนะครับ ไม่ top นะครับอ่าเป็นเกรดที่ถือว่าดีแต่ไม่ top นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับสำหรับแจ็คนะครับธาตุไฟนะครับ ใครมีก็พอปั้นได้นะครับ อาจจะไม่แบกมากก็พอเอามาใช้งานได้นะครับ คือการทำงานนะครับ damage skill นะครับ ลึกพอตัวนะครับ คือ damage ได้นะครับ แต่ให้ดูตำแหน่งนิดนึงนะครับ ยืนนะครับสองแปดศูนย์นะครับ ก็ถ้าหลบต้านร้อยนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่านะครับ คือการทำงานก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวดีแต่ไม่ top นะครับทำงานได้เล่นได้นะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ